สวัสดีพ่อพี่น้องเมื่อสุบุสุขคนอยู่คนของผม วันนี้มาพอ ถ้าเขาอีกแล้วพี่น้องยังไม่แรง นี่นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง กับ หนึ่งขาหมูครับผมขาจัก ขาจักหมูนี่ นี่ครับผม ขาจักหมู กับซีฟู้ด แซ่บๆน้ำกันครับผมมาเลยครับผม แล้วก็ ผัก ผักสลัด นี่บักถั่ว บักแตง กับผักสลัดพี่น้อง มาลุยลงกันเลยครับผมแซ่บๆ อืม เดีขนาดพี่น้อง น้ำจิ้ม ซีฟู้ดเจ้มจนเลยครับผม หลายจังไหม เดีขนาดพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆเลยครับผม อืม โอ้ ได้ เข้มข้นดีพี่น้อง เข้มข้นมากเลยครับผม นี่ เผาแล้ว เผาก็พี่น้อง เผาแล้วจังหนึ่งครับผม มันจะหอม อืม โอ้ เอ็น นี่ผม นี่ก็จะของเทียบอ่ะ เดี๋ยวกินก่อน มาเลยพี่น้องเด้อแซ่บๆครับผม น้ำเผาก่อนเร็ว จังมือหนึ่งมันจะหอมพี่น้อง โอ้ รสเด็ดอีหลีเผ็ดแล้ว เผ็ดแล้วพี่น้องเผ็ดแล้ว ซีฟู้ดเนาะ อื้อหือ ยอด เนี่ย โอ้ เป็นตาเผ็ดแท้ กินใส่ก่อน กินหางเพิ่งเลย โอ้ กินโรเดียดเผ็ดๆเลยครับผม กินผักกะลายพี่น้องยังบ่เผ็ด โอ้ มื้อนี้ก็ แซ่บๆอีกก็พี่น้อง หนึ่ง หนึ่งขาหมู ขาจักหมูครับผม ขาคอหมู ครับ สลัดกับผักกรอบๆเพื่อเก่าครับซีฟู้ดเฮานี่ แซ่บอยู่ครับผม สำหรับ มื้อนี้ก็ สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอให้ พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เบิดสุผู้สุคนนะครับผม นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ คลิปหน้ายังพอไหมพี่น้อง จังมากินนำกันไหมครับผม